สวัสดีครับผู้ชมอย่างเป็นทางการอยู่กับผมเจ้าเก่าเวลาเดิมกับเรื่องของ eFootball วันนี้ผมจะมาทำการสอน login หรือว่าสอน login อีเมล mesh163.com นั่นเองนะครับผมรหัสที่มันเป็น mesh163 เนี่ยอธิบายก่อนว่าบางทีมันจะเป็นเมลโตหรือบางทีมันจะเป็น mesh163 สองแบบนี้นะ ขึ้นให้ดู แล้วก็บางคนทักมาถามผมทางแฟนเพจนะครับ บอกว่าเข้า mesh163 ไม่เป็นมันเข้ายังไงอ่ะผมจะอธิบายแบบให้เห็นภาพแล้วทำให้ดูแบบเหมือนจับมือทำนะท่านผู้ชมขั้นแรกโหลดเกมอะไรเงี้ยน่าจะไม่ต้องสอนโหลด เพราะน่าจะโหลดเป็นกันอยู่แล้ว แต่อย่าลืมว่ามันมี 2 ระบบดูดีๆว่าโทรศัพท์มือถือของคุณระบบอะไรใช่ไหมคุณก็มาที่ Mama Shop Mama Shop เนี่ยบอกก่อนว่าจะมีเป็นเรื่องของ รหัสหลาย ๆ เกมขายใน map Roblox นี่ก็มีเยอะนะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของ eFootball FC Mobile ก็มีนะอย่าง eFootball เนี่ย ผมจะซื้อเป็นอันนี้เนี่ย200 บาท 3,000 เพชรนะครับผมมีโอกาสได้แต่ 3,000จนถึง 10,000นะครับโอเคผมซื้อไปป๊อปเข้าไป 3,000ตึ๊บโอเคเราก็ได้เป็นรหัสมา สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการมา อธิบายอย่างเข้าใจอย่างลึกซึ้งอย่างถ่องแท้ให้ดูนะครับผมนะสังเกตได้ว่ามันจะแบ่งกันเป็น สามส่วนด้วยกันเห็นไหมอันแรกเนี่ยคือ ID เกม ส่วนอันที่2เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของ password ของโคนามินะ อันนี้คือล็อกอินอะไร เวลาล็อกอินเนี่ยคือล็อกอินผ่านโคนามิ นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คือ ID โคนามิแล้วก็ ID อีเมลด้วยในเวลาเดียวกัน ส่วน password เนี่ยก็คือเป็น password ของโคนามิแล้วก็เป็น password ของอีเมลด้วยในเวลาเดียวกัน ลิงก์รับรหัสยืนยันเนี่ยคุณก็ทำการก๊อปนะครับผมนะไปใส่เบราว์เซอร์ได้เลยนะครับผมเพื่อที่คุณจะสามารถยืนยันอีเมลได้ง่าย ๆ นะครับผมเนี่ยก๊อปใส่ไว้ แล้วคุณก็เข้าอีเมลรอเลยเนาะคุณก็ก๊อป ID มาใช่ไหมวางไว้ครับผมก๊อป password มา วางไว้ เข้าอีเมลรอเลยนี่เพราะว่าถ้าหากว่าเวลาคุณล็อกอินอีเมลโคนามิในเกมเนี่ยมันจะส่งรหัสยืนยันมาทางอีเมลอันนี้นะครับผมนะมันก็คือเป็นเรื่องของเนี่ยผมไม่รู้ผมอ่านถูกไหม mesh163 ผมจะสอนล็อกอินอันนี้นะครับ mesh163โอเคมา ไป นี่คือหน้าเกม หน้าเกมเนี่ยมาถึงในกดล่างขวานี่ก่อน 3 ปุ่ม 3 ขีดตรงนี้แล้วก็ไปที่การโอนย้ายข้อมูลครับผม พอหลังจากโอนย้ายข้อมูลเสร็จปุ๊บมันจะมีให้เลือกการโอนย้ายทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน เราเข้าไปที่ Konami ID นะครับผม Konami ID เนี่ยเราก็ทำการ copy ID มาก่อนเลยนะครับผม กดเข้าไปสีแดงเห็นไหมครับ เนี่ยกดตรงนี้สีแดงอันนี้เนี่ย use who registers เนี่ยครับผมนะ แล้วก็ทำการวางมาตรงนี้ password ครับผมก็มาวางไว้ จังหวะล็อกอินเนี่ยมันก็จะบอกว่าให้คุณ enter code 6 หลักอันนี้ คุณก็มาที่เมล F5 ทีหนึ่งรีทีหนึ่งเนี่ยสังเกตว่าจะมีการโอนย้ายข้อมูลมาแล้ว แล้วก็จะมีตัวเลขเห็นไหม ให้ดูให้ชัดเนี่ยเลขเนี้ยเลขเนี้ยแหละมันก็คือเป็นเรื่องของรหัสยืนยันอีเมล วางไปเลยปุ๊บเสร็จ เสร็จแล้ว แค่นี้นะ แค่นี้นะง่ายมากเลย แล้วโจทย์ใหญ่ๆคืออะไรรู้ไหมโจทย์ใหญ่คือ ถ้าสมมติว่ามันให้เลือกไอตัวที่ผมเคยบอกไป part แรกคลิปแรกเนี่ย คุณก็ทำการเลือก มันจะมีให้ยืนยันตัวตนก่อนที่จะสามารถเข้าเกมได้ ถ้าหากว่าคุณไม่เคยเล่นเกม eFootball เลยไม่เคยล็อกอิน eFootball เลยมันจะให้ทำการยืนยันตัวตนไว้เท่านี้คุณก็สามารถที่จะเข้าเล่นเกมได้เลย ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆจากใจจริงที่รับดูกันจนจบนะครับผมจบแล้วแค่นี้วิธีล็อกอินผ่าน Mesh นะครับผมนะไอ้เจ้า Mesh อีเมล Mesh นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย